ตอนนี้เสียงอึ่งอ่างนะผมเสียงอึ่งอ่างร้องดังสนั่นหวั่นไหวนะครับตอนนี้ โอ้โหนี่น้ำป่าก็ กำลังมานะครับผมตอนนี้น้ำป่าค่อนข้างที่จะ ไหลเชี่ยวอยู่นะครับนี่เมื่อเมื่อกี้คือน้ำป่าไม่ได้แบบ ไม่ได้ขนาดนี้นะฮะแต่ตอนนี้คือน้ำป่ามา มาไวมาก ไหนเดี๋ยวผมจะเอา อึ่งอ่างอีกตัวนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะผมต้องใช้กระต่องนะผม ถ้าไม่ใช้กระต่องเนี่ยมันลงลึกนะฮะ เนี่ยเนี่ยนะโอ้ ติดซ้ำนะฮะโอ้ยโอ้ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า โอ้โอ้โห ไม่ได้นะครับผมไม่ได้เลย มันคาไม้นะครับผมมันคาไม้แต่ก็ ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเรา มาเอา ใหม่ในรอบต่อไปนะครับ มันเป็นของเรามันก็เป็นของเราอยู่วันยังค่ำนะครับ น้ำอันนี้คือน้ำป่านะผมน้ำป่ามา มาไวมากนะครับน้ำป่า ก็ค่อนข้างที่จะ เอ่ออันตรายหน่อยๆนะครับไม่อันตรายหน่อยๆนะครับคืออันตรายมากๆเลยนะครับถ้าเป็นน้ำป่านะนี่ อันนี้กองไฟของผมนะครับ ดี ไอ วาย มาจากกระสอบเมื่อกี้คือฝนตกแบบ ตกหนักตกแรงนะฮะเมื่อกี้ ก็เลยทำการ ดี ไอ วาย กระสอบ ปาดกระสอบเพื่อที่จะมา ทำที่ปิกนิกนะครับวันนี้ก็น่าจะซอดแจ้งนะครับ วันนี้น่าจะซอดแจ้ง กินกาแฟฉบับพรานป่านะครับ โอ้โห แล้วก็ใช้มือจับนะครับสุดยอดเลย เสียงอึ่งร้องดังสนั่นหวั่นไหว